สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดเลยครับ สถานที่ตรงนี้คือวนอุทยานหริรักษ์หรือว่าปางอุ๋งจังหวัดเลยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับโด่งมีเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาแทบทุกคลิปเลยนะครับ วันนี้โด่งจะมาบอกเล่า เก้าสิบ นะครับ กับตลอดระยะเวลานะครับ ปีกว่าๆที่เดินทางด้วยรถบ้านคันนี้นะครับ มาฟังกันว่าตลอดปีกว่าๆนะครับ ประสบการณ์การเดินทางของรถบ้านคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าวันนี้เรามาเริ่มกันที่ ภายนอกก่อนนะครับ หลายๆคำถามที่ เพื่อนๆทุกคนถามเข้ามาก็เรื่องของการขับขี่นะครับอ่าอย่างแรกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าความสูงนะครับของตู้ตรงนี้ จะเป็นความสูงแบบสองชั้นนะครับ ก็คือสามารถยกขึ้นได้แล้วก็ สามารถทำให้หุบลงมาให้เตี้ยลงมาได้นะครับ คราวนี้ตอนที่เราขับรถนะครับเพื่อนๆตอนที่ขับเนี่ยเวลาที่เราหุบหลังคาลงมานะครับ เนื่องจากว่าหลังคาที่หุบลงมาเนี่ยก็จะมีความสูงนะครับจากพื้นนะครับ ถ้าเป็นรถคันนี้นะฮะ จากพื้นถึงตัวแอร์ข้างบนนะครับ ไม่ใช่หลังคาถึงแอร์ข้างบนเนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงสองเมตรกว่าๆเนี่ย กับ น้ำหนักขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่ามีแรงเหวี่ยงนะฮะ ใช้คำว่ามีแรงเหวี่ยงเวลาที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มีแรงเหวี่ยง เพราะว่ามันมีความสูงมากกว่ารถปกตินิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่าเยอะมากจนเรารู้สึกว่ากลัวไหมเนี่ยผมบอกเลยครับว่า ขับง่ายมากแล้วก็รู้สึกสบายชิวๆเลยครับอ่าอันนี้พูดถึงความสูงนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงว่าความกว้างด้านข้างนะฮะ หลายๆคนที่เคยเห็นรถคันนี้ตัวจริงนะครับจะรู้เลยว่าความกว้างด้านข้างเนี่ยออกแบบมาให้พอดีนะครับ กับนี่เลยขอบกระจกมองข้างนะครับ คือด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะกว้างออกจากตัวรถนะครับ พอดีกับกระจกมองข้างเป๊ะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากระจกมองข้างไม่เฉียวไม่ชนอะไรนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าตู้ด้านหลังจะเฉียวจะชนนะครับอ่าคราวนี้ความสูงแล้วนะครับ แล้วก็มี ความกว้างด้านข้างแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ความยาวนะครับ ความยาวก็ เอาจริงๆแรกๆนะครับ ความยาวที่มันเพิ่มขึ้นไปเนื่องจากว่าเป็นรถสี่ประตูนะครับ ถ้าเป็นรถแคปเนี่ย ด้านท้ายตรงนี้นะครับ จะ ขยับเข้ามาแทบจะพอดีกับตัวรถเลยนะครับ แต่พอสี่ประตูก็จะขยับไปหน่อยนึงนะฮะถามว่าช่วงแรกเนี่ย ความยาวที่เขาขยับออกไปนะครับโด่งก็รู้สึกว่า แอบพะวงนะครับ แต่ว่าพอเราติดกล้องด้านหลังนะครับ ติดกล้องถอยด้านหลังเนี่ยก็ความยาวก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ต้องบอกว่าขับไปสักพักก็เริ่มจะชินแล้วครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงว่าฟีลลิ่งการขับขี่นะครับอ่าต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับไปมาแทบทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็ไปในเส้นทางที่ ทั้งทางออฟโรดแล้วก็ on-road นะครับแล้วก็ไปเส้นทางที่สูงชันนะครับ ที่ชันที่สุดนะครับที่โด่งพารถคันนี้ไปก็คือดอยตาปังนะครับจุดกางเต็นท์ดอยตาปังที่จังหวัดชุมพรนะครับ เส้นทางชันขนาดไหนเลยครับก็ชันถึงขนาดว่าขณะที่ take รถขึ้นนะครับ บางช่วงเนี่ยล้อหน้ายกเลยฮะก็คือล้อหน้ายกลอยอย่างนี้เลยฮะแล้วก็โด่งก็ take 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 ขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ ขึ้นไปประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับล้อหน้าลอยเลยคือชันมากจริง โดยปกติเนี่ยโด่งขึ้นไปหลายดอยนะครับเราไป มาหลายสถานที่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดน่านนะครับเชียงรายเชียงใหม่นะฮะเราก็ไปกันมาแทบจะหมดทุกที่แล้วนะครับแต่ก็ไม่เคยเจอนะครับว่าถนนเส้นไหนที่จะทำให้การขับรถขึ้นเขาจนหน้าลอยนะครับก็มีที่ดอยตาปังนั่นนะครับคิดว่าน่าจะด้วยความเป็นเส้นทางขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นสวนอะไรเงี้ยครับแล้วเป็นทางลูกรังกึ่งกับถนนคอนกรีตนะครับ ช่วงที่มันชันมากๆเนี่ยโหหน้ารถยกเลยครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาครับเราก็สามารถขึ้นไปได้นะครับถึงจุดชมวิวแล้วก็ไปกางเต็นท์ด้านบนนั้นได้ ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาแต่ว่าแอบตกใจนิดนึงเนี่ยตรงนั้นก็คือชันที่สุดถ้าถามว่าน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักรวมน้ำเขาแค่แปดร้อยกิโลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การแบกน้ำหนักแค่แปดร้อยกิโลเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการขึ้นเขาเลยครับเพราะฉะนั้นจะขึ้นเขาไหนจะไปดอยไหนนะครับตู้นี้ก็สามารถพาขึ้นไปได้สบายเลยครับ พูดถึงน้ำหนักนะครับคราวนี้มาพูดถึง handling นะครับ handling ของพวงมาลัยเนี่ยคือ เอ่อรถคันนี้นะครับหลังจากที่ใส่ตู้บ้านที่เราเรียกว่า Camper truck อันนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่เนี่ยเราพยายามที่จะปรับ มาหนึ่งปีก่อนที่จะใช้จริงหนึ่งปีนะครับปีแรกเนี่ยเราปรับ balance น้ำหนักนะฮะก็คือการทำให้ถังน้ำนะครับทั้งสามถังเนี่ยอยู่ใต้รถหมดเลยนะก็คืออยู่ตรงเท้าที่เราเหยียบเนี่ยทั้งสามถังเลยนะครับแล้วก็ทั้งสามถังเนี่ยจะกระจายตัวอยู่เต็มพื้นเลยนะครับเต็มพื้นที่เราเหยียบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถังน้ำที่เราออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับเป็นถังน้ำอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะครับมีเหล็กกั้นนะครับเขาเรียกว่าเหล็กเหล็กเหล็กทรง เอ นะครับเหมือนถังน้ำมันที่ใช้กับรถเนี่ยแบบทำแบบมาตรฐานเลยครับเพื่อกันน้ำแกว่งนะครับเพราะฉะนั้นเหล็กตรงนี้เขาจะป้องกันน้ำแกว่งนะฮะ การเติมน้ำเต็มพิกัดร้อยลิตรนะครับน้ำดีหนึ่งร้อยลิตรน้ำเสียหนึ่งร้อยลิตรเนี่ยพอเราเติมเข้าไปเต็มพิกัดนะครับน้ำดีร้อยลิตรเนี่ย การแกว่งของน้ำแทบไม่เกิดนะครับเนื่องจากว่าเราทำเหล็กกั้นไว้ค่อนข้างดีนะฮะเราออกแบบได้ตามแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราเคยผ่าถังน้ำมันนะครับแล้วแล้วถังน้ำมันมีเหล็กกั้นลักษณะแบบไหนเราก็พยายาม modify นะครับถังเก็บน้ำเราให้มีการกั้นน้ำแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การขับรถแล้วอาการแกว่งของน้ำที่เราเติมเข้าไปหนึ่งร้อยลิตรเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ การ balance น้ำหนักดีมากการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารู้สึกเหมือนกันนะครับ ถ้าเรา balance น้ำหนักไม่ดีนะฮะ เวลาที่เราขับรถในเส้นทางที่คดเคี้ยวนะครับแต่ที่เราเลี้ยวซ้ายเราจะรู้สึกเบาเลี้ยวขวารู้สึกหนักอย่างเงี้ยฮะนั่นคือการที่เราไม่สามารถ balance นะครับโครงสร้างของตู้ camper นี้ได้นะครับแต่ตอนนี้คือเรา balance ลงตัวเลยครับการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารู้สึก handling เหมือนกันเป๊ะเลยครับ คราวนี้มาพูดถึงความเร็วนะความเร็วในการขับขี่ หลายๆคนถามบอกว่า ขับความเร็วได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับคันนี้นะฮะเอาจริงๆมันน่าจะทำความเร็วได้มากกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่เราต้องขับ safety นะครับวันที่โด่งทำความเร็วแล้วรู้สึกว่ายังรู้สึกปลอดภัยนะครับชิลๆก็คือความเร็วประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือสามารถขับได้ โดยความรู้สึกที่ยังปลอดภัยอยู่นะครับ คราวนี้มาพูดถึงความเร็วแล้วเรามาพูดถึงระยะเบรกอ่าระยะเบรกเนี่ยแน่นอนครับว่ารถที่บรรทุกน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นจากปกตินะครับแปดร้อย แปดร้อยกิโลเนี่ยถ้ารวมของรวมอุปกรณ์แคมปิ้งไปเนี่ยประมาณพันกิโลเนี่ย ระยะเบรกนะครับทุกครั้งที่เราเหยียบเบรกเนี่ยระยะเบรกจะไกลขึ้นจากรถเปล่าครับจากรถเบาๆนะฮะจากรถปกติที่ไม่ได้บรรทุกอะไรเนี่ยถ้าพอบรรทุกหนักเข้าไปนะครับ ก็รถจะมีอาการนะฮะก็คือเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยระยะเบรกจะไกลกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราขับไปสักพักนะครับระยะเบรกที่ไกลเนี่ยเราจะเริ่มชินแล้วเราจะเริ่มเผื่อเป็นแล้วครับว่าเราจะเหยียบเบรกเมื่อไหร่แล้วเบรกแล้วมันจะไปหยุดตรงไหนอะไรเงี้ยครับ แต่น้ำหนักที่เยอะเนี่ยก็จะมีข้อเสียก็คือ เอ บี เอส จะทำงานเร็วนะครับถ้าเราเหยียบเบรกเต็มเท้าเนี่ย เอ บี เอส ทำงานค่อนข้างเร็วเลยนะฮะ เราได้ความเร็วแล้วนะครับ เราได้ handling ของพวงมาลัยแล้วเราได้ระยะเบรกแล้วใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอยากรู้มากว่าการบรรทุกแบบนี้นะครับเบรก เต็มเท้าเขาเรียกว่าเบรกเต็มเท้าเพื่อทดลอง เอ บี เอส เนี่ยรถแกว่งไหมอาการของรถเป็นยังไงใช่ไหมครับ ธรรมชาติครับเราเราขับรถเที่ยวทั่วทั่วทั่วประเทศไทยเนี่ยเราต้องมีบางครั้งที่เราต้องเหยียบเบรกเต็มที่นะครับเต็มที่ไม่ใช่หมายความว่าเหยียบแล้วให้รถค่อยๆชะลอนะครับเต็มที่หมายความว่า จะเกิดอุบัติเหตุแล้วเหยียบปึ๊บ ลงไปเต็มเท้านะครับ โดยที่รถไม่ได้ชะลอตัวนะครับคือ เอ บี เอส ทำงานเลยนะคือพอเหยียบปุ๊บแล้วรถมันทื่อตึ๊ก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 เลยนะฮะ เอ บี เอส ทำงานเลยเนี่ย โด่งเคยทดสอบสองครั้งนะครับไม่ใช่ทดสอบคือไม่ได้ตั้งใจที่จะทดสอบเนี่ยแต่ว่าความเร็วที่เบรกนะครับ มีครั้งหนึ่งความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณหนึ่งร้อยสาม ร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบประมาณนี้ครับถ้าโด่งจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นเป็นช่วงที่ขับรถเร็วนะฮะแล้วก็ได้เบรกเต็มเท้าเลยก็ ตู้ก็ไม่ได้หลุดไปไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดอาการกระแทกนะครับไม่ได้เกิดอาการโยกของตัวตู้แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าช่วงความเร็ว ช่วงแปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเป็นช่วงที่โด่งมีโอกาสใช้เบรกบ่อยครั้งนะครับก็ ไม่ว่าจะเบรกเต็มเท้าหรือออกตัวเต็มแรงนะครับออกตัวบนเนินก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับในการ ทดสอบระบบเบรกกับการเบรกเต็มเท้าให้ เอ บี เอส ทำงานนะครับ หลายๆคนเขาจะมองว่าเอ้ยแต่เบรกทำไมเต็มเท้าหรอค่อยๆเบรกสิเดี๋ยวตู้มันหลุดเดี๋ยวตู้มันโคลงอะไรเงี้ยครับจริงๆคือ การได้ทดลองเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า การขับขี่เนี่ยเราไม่สามารถ control รถได้ตลอดเวลานะครับบางทีจังหวะที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยเราก็ต้องเหยียบเบรกเต็มเท้าแต่ว่ามันก็พิสูจน์แล้วครับว่าความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแต่ถ้าความเร็วมากกว่านี้โด่งไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าโด่งไม่เคยขับเร็วจนแบบหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วแล้วเบรกเต็มเท้านะครับ โด่งคิดว่าหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเป็นความเร็วที่โด่งว่ามันมันเกินกว่ากฎหมายกำหนดและเราควรขับประมาณนี้ครับโด่งว่าไม่อยากให้เกินขับเกินสักหนึ่งร้อยสิบนะฮะ วันที่ได้ทดสอบหนึ่งร้อยสามสิบแล้วเบรกเต็มเท้าก็ถือว่าโอเคครับรถมีอาการนิ่งนะฮะไม่มีอาการสะบัดไปไหนตู้ไม่ได้โครมไม่ได้หลุดไม่ได้กระแทกนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้แบบผลักกระแทกลงมานะครับก็ถือว่าความแข็งแรงนะครับมาตรฐานที่เราวางไว้เนี่ยถือว่าผ่านเลยครับรถคันนี้ การขับขี่ผ่านไปแล้วครับต่อไปเราจะมาพูดถึงสเปคของตู้แคมปิ้งตู้นี้กันนะครับอ่าสเปคนะครับตู้แคมปิ้งตู้นี้นะครับมีไฟนะครับเป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับสามร้อยสิบแอมป์นะครับชาร์จได้สามระบบก็คือวิ่งไปชาร์จไปนะครับแล้วก็ชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็สามารถ ชาร์จด้วย plug-in หรือว่าชาร์จด้วยไฟบ้านนะครับ plug-in เสียบไฟบ้านชาร์จได้ก็คือชาร์จได้สามระบบนะครับมีแบตเตอรี่สามร้อยสิบแอมป์นะครับ ด้านนอกมี awning นะครับมี awning วันนี้ไม่ได้กางเพราะถ้ากาง awning เราจะไม่เห็นด้านบนนะครับโด่งก็เลยไม่ได้กาง awning ให้ดูนะครับวันนี้ก็มี awning อยู่ตรงนี้นะครับสามารถกาง awning ได้แล้วก็ awning ก็จะยาวสองเมตรนะครับคูณ สองจุดห้า เมตรนะครับ ระบบน้ำนะครับเรามีน้ำดีนะครับหนึ่งร้อยลิตรนะครับแล้วก็ถังเก็บน้ำเสียหนึ่งร้อยลิตรนะครับแล้วก็บ่อเก็บบ่อเก็บกากนะครับหรือว่าบ่อเกลอะนั่นเองนะฮะสามารถเก็บกากได้เวลาที่เราเข้าห้องน้ำครับสามสิบลิตรนะครับแล้วก็สามสิบลิตรตรงนี้นะครับสามารถเก็บกากได้เต็มสามสิบลิตรเลยนะครับเพราะเรามีระบบแยกน้ำออกมานะฮะถ้าน้ำมันเต็มนะครับเพราะว่าการใช้ น้ำบนห้องการใช้ห้องน้ำบนรถเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรากลัวไม่สะอาดแล้วจะมีกลิ่นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการใช้น้ำการกดน้ำการฉีดน้ำเนี่ยเราจะกดน้ำมากกว่าปกติแล้วก็ฉีดน้ำมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีระบบแยกน้ำออกจากกากนะครับหรือว่าให้น้ำเขาออกไปที่อื่นได้เนี่ยออกไปที่ถังอื่นได้เนี่ยมันจะทำให้น้ำเต็มก่อนกากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการการมีบ่อเก็บสามสิบลิตรเนี่ยบอกเลยครับว่าน้ำเต็มก่อนแน่นอนนะครับแต่ว่ารถคันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับถ้าน้ำเต็มเนี่ยน้ำเขาจะมีระบบนะครับที่ดึงน้ำออกไปเก็บไปที่ถังร้อยลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถเก็บกากได้เต็มๆสามสิบลิตรเลยครับการเดินทางระยะยาวก็จะสบายนะครับไม่ต้องทิ้งกากบ่อยนะครับบนรถคันนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างมือนะครับมีชักโครกนะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าด้านบนมีมีแอร์นะครับมีแอร์เป็นแอร์เก้าพัน บี ที ยู นะครับยี่สิบสี่โวลต์ของ Haier นะครับเป็นแอร์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เก้าพัน บี ที ยู แล้วก็มี ตู้แช่อาหารนะครับ จะเป็นตู้ฟรีซอาหารที่ที่โด่งใช้ตู้ฟรีซที่ไม่ใช้ตู้เย็นเนี่ยเพราะว่าโด่งไม่ค่อยทานน้ำเย็นนะครับ แต่ว่าการการมีที่ฟรีซอาหารเนี่ยจะทำให้เราเข้าไปสู่พื้นที่ไหนพื้นที่หนึ่งแล้วสามารถเก็บอาหารได้หลายวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโด่งก็เลยใช้เป็นตู้ฟรีซอาหารแทนนะครับ ก็จะเก็บอาหารได้ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ สามารถ เอาข้าวกล่องเนี่ยแพ็ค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 เอาเนื้อแพ็คแพ็คแพ็คแล้วก็สามารถฟรีซนะครับฟรีซเป็นน้ำแข็งได้เลยนะครับ แล้วก็มีไมโครเวฟนะครับ ความสะดวกก็คือ เราเน้นการทานข้าวกล่องนะครับ แล้วก็เวฟเพื่อจะเดินทางเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะมีไมโครเวฟนะครับ มีตู้แช่อาหาร มีแอร์นะครับ แล้วก็มีระบบส่องสว่างด้านในนะครับ ส่วนเตียงเนี่ย เตียงด้านบนนะครับ ตอนนี้ เราสามารถ modify ได้นะครับ ก็คือมีเตียงด้านบน แล้วก็เตียงด้านล่างนะครับ เตียงด้านบนเนี่ยสามารถปรับจากเตียงด้านบนนะครับ จากเตียงที่มีขนาดกว้าง สอง เมตรนะครับ เราสามารถดึงออกมานะครับ เราสามารถดึงออกมาเตียงด้านบนนะครับ เตียงด้านบนก่อน เราดึงออกมาเนี่ย ความกว้างของเตียงจะอยู่ประมาณ สอง เมตรคูณหนึ่งเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนนะครับ คิดง่ายๆคือสองคูณสองเมตรเลยครับ อ่า เราคิดแบบกลมๆนะครับ คือสองคูณสองเมตรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะนอนหมุนหัวทางไหนก็ได้นะครับ จะหมุนด้านซ้าย หมุนด้านขวา หมุนด้านหลัง หมุนได้หมดเลยนะครับ เวลาดึงเตียงออกมา นอกจากจะมีเตียงสองคูณสองเมตรด้านบนนะครับ ซึ่งใหญ่มากแล้วนะครับ ใหญ่กว่าเตียงหกฟุตที่บ้านเรานะครับ แล้วก็มีเตียงด้านล่างนะครับ เตียงเตียงด้านล่างเนี่ยยาวประมาณสองเมตรนะครับ กว้างประมาณเก้าสิบเซน ก็ประมาณเตียงสามฟุตบ้านเรานะครับ ก็คือเตียงสามฟุตคือเตียงเด็กด้านล่างเนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่ามีเตียงหกฟุตกับเตียงสามฟุตนะครับ ด้านบนนี้ก็คือนอนได้สบายเลย เตียงด้านล่างเนี่ยถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราก็สามารถดึงโต๊ะนะครับ สามารถหมุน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 นะครับ โต๊ะโต๊ะเขาก็จะขึ้นมานะฮะ แล้วก็สามารถเป็นโต๊ะที่นั่งทานข้าวได้นะครับ ด้านบนนี้นั่งทานข้าวได้สี่คนแบบสบายๆนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนถามนะครับว่าน้ำหนึ่งร้อยลิตรเนี่ยเราใช้ได้กี่วันใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าการอาบน้ำบนรถเนี่ยเราจะอาบไม่เหมือนที่บ้านนะครับ การอาบน้ำบนรถเนี่ยเราจะอาบแบบประหยัดหน่อยก็คือเราจะเอาน้ำชีชีทั่วตัวนะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะ เริ่มถูสบู่นะครับ ถูสบู่ล้างมือแล้วก็สระผมนะครับสระผมแล้วก็ล้างมือแล้วก็จะจะจะทำความสะอาดหน้านะครับ แล้วเราก็จะเปิดน้ำแล้วก็ล้างทีเดียวครับ เพื่อความประหยัดนะฮะถ้าเราอาบแบบ เขาเรียกว่าอาบแบบมี step นะครับสำหรับน้ำร้อยลิตรเนี่ยถ้าไปกันสองคนนะครับ ก็อาบน้ำได้ประมาณสองวันนะครับ ก็คือคนละก็คืออาบได้สี่ครั้งประมาณสี่ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยที่โด่งกับน้องจอยเดินทางเราก็จะอาบน้ำถ้าเราที่ตรงไหนที่ไม่มีห้องน้ำนะครับ เราก็อยู่ประมาณสองวันนะครับ ก็คืออาบน้ำได้สองวัน แล้ววันที่สามเราก็จะเปลี่ยนที่นะครับ คราวนี้คำถามว่าทำไมสองวันต้องเปลี่ยนที่ใช่ไหมครับ คือมันลงตัวแบบนี้ครับ ด้วยไฟที่เรามีนะครับ ไฟสามร้อยสิบแอมป์นะครับกับแอร์ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยถ้าเราเปิดแบบโหมดประหยัดนะครับถ้าเราเปิดโหมดประหยัดอะแล้วก็สลับกับโหมดธรรมดานะครับโดยเฉลี่ยนะครับถ้าเราเปิดโหมดประหยัดเนี่ย อย่างตอนคืนถ้าอุณหภูมิมันถึงแอร์มันตัดบ้างอย่างเงี้ยคือโดยเฉลี่ยนะครับโด่งที่โด่งคำนวณมาเนี่ยเราจะเปิดแอร์ได้อยู่ประมาณสามสิบชั่วโมงนะครับเราจะอยู่ได้ประมาณสามวันนะครับแต่ว่าโด่งไม่แนะนำให้ใช้แบตจนหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้แบตแค่สองวันก็คือนอนสองวันเนี่ยเราจะเปิดเต็มที่เลยครับเราจะเปิดกี่ชั่วโมงก็ได้ในสองวันเนี่ยในสองคืนเนี่ยเราจะนอนได้สบายเลยครับ คราวนี้ทำไมวันที่สามเราต้องเปลี่ยนหนึ่งก็คือน้ำเราหมด พอน้ำหมดเราต้องเปลี่ยนไปที่ลานกลางเต็นท์ที่เขามีห้องน้ำแล้วก็มีการชาร์จไฟนะวันที่สามเราก็จะไปนะครับพอวันที่สามเราไปถึงปุ๊บ เราก็จะมี charge in นะครับ plug in คือถ้าเราไม่ได้วิ่ง หกเจ็ด ชั่วโมงจนแบตมันเต็มเนี่ยเราก็ต้องไปหาลานกางเต็นท์ที่เขามี plug in นะครับแล้วก็เสียบไฟบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเสียบไฟบ้านเราก็จะอยู่ตรงนั้นได้อีกหนึ่งคืนนะครับเพื่อการชาร์จไฟให้เต็มนะฮะ หรือว่าถ้าถ้าที่ไหนที่เขาใจดีหน่อยเราก็ขอโหลดน้ำเพิ่มเข้าไปได้นะครับเพื่อจะเดินทางต่ออันนี้คือ loop นะครับของการเดินทางเราจะเติมน้ำประมาณนี้ใช้ไฟประมาณนี้ครับใช้ไฟด้วยตัวเองสองวันแล้วก็ไปหาที่ชาร์จหนึ่งวันชาร์จแล้วก็ไปหา ที่นอนอีกสองวันโดยที่ไม่ต้องชาร์จไฟครับก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ครับส่วนน้ำเราก็จะโหลดตามนี่ครับจุด บริการทางหลวงนะครับเดี๋ยวนี้จุดบริการทางหลวงเยอะมากเราก็จะเข้าไปที่จุดบริการทางหลวงแล้วก็ขออนุญาตเขาโหลดน้ำได้เลยนะครับ คราวนี้มาพูดถึงความทนทานนะครับ ต้องบอกว่าเราใช้ทุกระบบนี้นะครับโด่งนอนอยู่บนรถคันนี้เฉลี่ยเดือนละยี่สิบห้าวันเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ว่าบางเดือนเราก็ยาวเลยครับ สามสิบสี่สิบ วันก็นอนบนนี้ทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคงทนไหมเนี่ยโด่งเชื่อว่าทุกระบบไม่ว่าระบบน้ำระบบไฟระบบปั๊มน้ำระบบถ่ายของเสียหรือว่าผ้าใบต่างๆนะครับ แล้วก็โช้คไฟฟ้านะครับที่เราใช้ยกหลังคาขึ้นเนี่ย ทุกอย่างนะครับเราถูกผ่านการทดสอบแบบโหดร้ายมากต้องบอกว่า โด่งว่าในในประเทศไทยนะครับ ถ้านับชั่วโมงของการนอนอยู่บนรถบ้านนะครับโด่งว่าโด่งน่าจะเยอะอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับแต่ว่าไม่รวมกับพี่ๆที่เขาอาจจะวิ่งขายของที่เขาวิ่งขายของตามตลาดหรือตามจังหวัดต่างๆนะอันนั้นคือเป็นอาชีพจริงๆที่พี่เขานอนบนนั้นนะครับอาจจะเป็นรถขายของเป็นบ้านด้วยขายของด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าพูดถึงว่า feel ของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับแล้วนอนบนรถบ้านเนี่ยโด่งคิดว่าชั่วโมงบินนะฮะชั่วโมงการนอนของโด่งที่อยู่บนนี้เนี่ยน่าจะเยอะอันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ย ก็ถือว่าการทรมานไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนระบบน้ำระบบไฟนะครับผ้าใบต่างๆนะครับ โด่งถือว่าทุกอย่างทดสอบผ่านนะครับการคงทนความคงทนแข็งแรงจุดยึดต่างๆนะครับ โครงสร้างต่างๆเนี่ยถือว่าทดสอบผ่านนะครับถือว่าทดสอบแบบโหดร้ายเลยต้องใช้คำว่าใช้ทุกวันใช้หนักนะครับตากแดดตากลมตากฝนนะครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆถามเยอะที่สุดนะครับได้เป็นคำถามสุดท้ายว่า ไอ้ผ้าใบแบบนี้ มันทน แรงลมได้ไหมถ้าลมพายุแรงๆจะเป็นยังไงนะครับ โด่งต้องบอกว่าถ้าเป็นพายุแรงๆแบบ ความรู้สึกของความแรงของพายุแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าโด่งขอแชร์ประสบการณ์หนึ่งที่โด่งไปที่นครศรีธรรมราชนะครับวันนั้นไปที่ลานกลางเต็นท์แล้วก็มีเพื่อนนะครับเข้าขับรถเข้ามารับเพื่อจะออกไปเที่ยวด้านนอกกันนะครับอ่าก็เป็นเพื่อนๆที่ทำอาชีพยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับเขาก็ขับเข้ามารับนะครับ ช่องนี้เลยครับทรง ทรงโจรโซนนครนะครับอ่าถ้าใครที่ชอบท่องเที่ยวป่าเดินเขาอะไรเงี้ยครับก็ไปติดไปติดตามเพื่อนผมได้นะครับอันนี้เพื่อนสนิทเลยไบค์ครับชื่อไบค์ทรงโจรโซนนครนะครับ ผมก็ยกหลังคาไว้แบบนี้นะฮะยกหลังคาไว้แบบนี้แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าฝนจะตกเลยครับแล้ววันนั้นเราก็ ขับรถนะครับเพื่อนขับเข้ามารับที่ลานกลางเต็นท์แล้วก็ออกไปเที่ยวกันนะตอนออกไปก็ฝนตก แต่เรารู้สึกว่าฝนตกมันตกหนักไม่เท่าไหร่นะครับตอนเราออกไปเราเรารู้สึกแบบนั้นนะครับเพราะว่าเราขับออกไปเที่ยวอีกอำเภอหนึ่งนะครับแต่ว่าพอเราขับกลับเข้ามานะสิ่งที่เราเห็นคือลานกางเต็นท์ไม่มีเต็นท์ไม่มีเต็นท์สักหลังเลยนะครับ คือเขาบอกว่าลมพายุ ฝนตกหนักมากคือทุกคนที่กางเต็นท์น่ะคือเก็บเต็นท์หมดเลยครับแล้วก็เขาจะมีซุ้มอะซุ้มไม้ไผ่ที่เขาไว้นั่งทานหมูกระทะนะครับเป็นซุ้มไม้ไผ่ซุ้มไม้ไผ่อันนั้นน่ะคือกลิ้งเลยครับคือล้มกลิ้งเลยระนาดเลย แต่ว่ารถเราอ่ะก็ยังตั้งอยู่แบบนี้นะครับแล้วเราก็เข้าไปสำรวจในรถนะฮะไม่มีจุดไหนที่ผ้าใบขาด แล้วก็ไม่มีจุดไหนที่น้ำเข้านะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าถ้าให้ทดสอบพายุเนี่ยโด่งถือว่าถ้าตรงนั้นเป็นลมพายุที่แรงนะครับเพราะว่าซุ้มไม้ไผ่ยังกลิ้งคว่ำได้นะครับเพราะฉะนั้นโด่งเชื่อว่าการทนแรงลมพายุเนี่ยโด่งเชื่อว่ามันทนได้นะครับแต่ในส่วนตัวที่เรานอนแล้ววันฝนตกมีลมพัดแรงอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเราก็เจอมาหลายครั้งนะครับลมพัดแบบรถโยกครับปุ๊บโหต้องหุบหลังคาลงมานะฮะเพราะว่า ถ้าลมแรงมากๆเนี่ยรถมันโยกมากครับมันนอนไม่ได้เนื่องจากว่าความสูงของรถมันสูงแล้วก็ความใหญ่ของรถเนี่ยมันกินลมเยอะนะครับแต่ข้อดีคือเราหุบเป็นชั้นได้นะครับหุบหนึ่งชั้นหน้าหรือว่าหุบชั้นด้านหลังแทนก็ได้นะครับคือเราไม่ต้องหุบลงมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านในก็ยังจะดูกว้างขวางอยู่นะครับแล้วก็สามารถลดทอนแรงลมลงมาได้นั่งข้างในนอนข้างในสบายเลยครับ อ๋อลืมเลยครับคำถามสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นคำถามที่ถูกถามเข้ามาบ่อยเหมือนกันครับ คำถามนี้นะครับเขาบอกว่าทำไมโด่งต้องทำแบบยกหลังคาขึ้นนะครับอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับคือต้องบอกว่าทำไมไม่ทำขยายออกมาข้างใช่ไหมครับด้วยความที่โด่งเชื่อว่าน้ำหนึ่งร้อยลิตรเนี่ย เราเหมาะกับใช้สองคนสามคนเนี่ยขนาดน้ำหนึ่งร้อยลิตรมันจะเหมาะมันจะเหมาะแค่คน สองถึงสาม คนนะครับต่อให้เราทำด้านข้างนะครับให้มันนั่งได้มากกว่านี้หรือว่านอนได้มากกว่านี้เราขยายออกไปเนี่ย น้ำเราก็ขนไปได้แค่ร้อยลิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เยอะขึ้นน้ำก็ไม่พออยู่ดีนะครับโด่งก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เรามีเตียงหกฟุตแล้วใช่ไหมครับเรามีเตียงหกฟุตเรามีเตียงสามฟุตแล้วก็น่าจะนอนได้ได้เต็มที่ผมว่า สี่ห้า คนนอนได้สบายอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกของโด่งก็คือ โด่งเคยไปนอนในที่แคบๆนะครับคือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเต็นท์มาก่อนนะครับที่เต็นท์สมัยแต่ก่อนที่เต็นท์เตี้ยๆอย่างนี้นะฮะพอเรานอนเต็นท์ที่ความสูงจากเวลาเรานอนอ่ะขึ้นไปแค่ตรงนี้ครับ สูงจากหน้าเราไปแค่นิดหน่อยอ่ะ ถ้าเรานอนวันสองวันเราจะรู้สึกโอเคครับแต่ถ้าเรานอน สี่ห้า วันเนี่ยเราจะรู้สึกเลยครับว่าที่แคบเนี่ยเป็นปัญหา คือหลังคาเตี้ยเนี่ยเป็นปัญหากับการนอนครับแล้วการที่เราต้องปีนขึ้นไปนะครับคือเราต้องปีนขึ้นเตียงปุ๊บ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 ปีนขึ้นไปเนี่ยเหมือนสไลด์หนอนขึ้นไปนะครับ แล้วเวลาปวดฉี่ต้องสไลด์หนอนลงมาซึ่งเราไม่สามารถลุกขึ้นมานั่งท่าแบบนี้ได้เนี่ย คือเป็นอุปสรรคของการนอนกลางคืนมากครับ การขึ้นปีนขึ้นไป โดยที่เรานั่งไม่ได้เนี่ยแล้วเรานั่งก่อนนอนไม่ได้แล้วเราต้องปีนขึ้นไปเนี่ยหนึ่งจะทำให้เราตื่นนอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสองคือเวลาที่เราปวดฉี่นะครับถ้าเราไม่สามารถลุกขึ้นมานั่งแบบนี้ได้ แล้วก็หย่อนเท้าลงมาแล้วลุกขึ้นจากเตียงได้ปกติแล้วเราต้องปีนลงมานะครับ ทำให้เราตื่นร่างกายเราตื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วก็กลับไปนอนเนี่ยจะนอนยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นการนอนในที่แคบเนี่ยจะเป็นปัญหากับการนอนหลายๆวันนะครับ แต่แบบนี้คือเราสามารถลุกขึ้นมานั่งได้เต็มที่เลยครับลุกสามารถลุกขึ้นมาเหยียดมือได้อย่างนี้ครับบิดขี้เกียจได้เต็มที่โดยที่มือเราไม่ติดหลังคานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลที่ทำไมโด่งถึงทำให้สูงขึ้นนะครับความโปร่งทำให้ทำให้เราอยู่ด้านในเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่า มันรีแลกซ์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำออกขยายข้างก็เลยไม่ใช่ประเด็นของโด่งนะครับเนื่องจากว่าโด่งไม่ได้ใช้หลายคนมากนักแล้วก็ เราก็นั่งทานข้าวได้สี่คนอยู่แล้วเตียงเนี่ยเราก็มีสองเตียงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขยายด้านบนเนี่ยโด่งรู้สึกว่าสำคัญกว่าเพราะว่าโด่งไม่ชอบนอนในพื้นที่แคบนะครับการนอนในพื้นที่แคบเราจะรู้สึกว่าเราไม่รีแลกซ์นะฮะแล้วเราก็ไม่ enjoy พอโล่งโปร่งสบายแบบนี้นะครับโอ้โหสามารถขึ้นไปนั่งบนเตียงได้บิดขี้เกียจนะครับแล้วก็ทุกอิริยาบถเนี่ยเราสามารถทำบนเตียงได้อย่างสบายเลยครับไม่ว่าเราจะนั่งก็สะดวกนะครับไม่ว่าจะนอนก็สะดวกไม่ว่าจะลุกก็สะดวกเลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลนะครับที่โด่งยกราคาให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับ โด่งว่าใน อี พี นี้นะครับจะแบ่งปันประสบการณ์การเดินทางนะครับด้วยรถบ้านแบบนี้นะครับกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์การเดินทางด้วยรถแบบไหนนะครับ ท้ายคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์มาบอกโด่งด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับ โด่งเชื่อว่าทุกอย่างนะครับมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียแต่ว่าทุกๆอย่างที่เราทำขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจจะทำตอบโจทย์คนอีกคนนึงนะครับบางอย่างอาจจะทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนอีกคนนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรดีที่สุดครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราชอบแบบไหนไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหนเราแค่ทำแบบนั้นแค่นั้นครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ถ้าคุณมั่นใจว่ารถคุณสวย เราพร้อมที่จะไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณในราคาที่สูงที่สุด คุยจบ จ่ายสด ปิดไฟแนนซ์หมดปัญหาสบายใจ รถของท่านที่ทางเราซื้อมาจอดจริง ไม่นำไปใช้ ไม่มีใบสั่งส่งไปตามหลังแน่นอน ป้ายมงคลที่ท่านรักนะครับ ท่านขายรถกับเรา ท่านได้คืนแน่นอนครับ เรามีหน้าร้านชัดเจน ซื้อตรง ขายตรง ไม่ผ่านนายหน้า มีบริการไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณ ซื้อจริง ขายจริง เอกสารชัดเจน ตรงไปตรงมา
ซื้อ ขายมั่นใจต้อง ที เอ็น Premium Car
ที เอ็น Premium Car ครับ ซื้อจริงขายจริงถึงหน้าบ้านคุณครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ